มันเป็น ต่อ เริ่มออกมา นอกรังแล้วครับผม เป็นต่อ <coughs> หมูทหารครับผม นี่ครับ
รัฐอวิท
หมูลาดตระเวน เดี๋ยวแป๊บเดียวครับผม เดี๋ยวเลย
อุดสกวนนะผม
เดี๋ยวอุดเดี๋ยวอุดก่อนครับผม ร่างกาย ถ้าลูกเผลาหน่อยๆได้ครับผม ดูไล่กินดู อ่ะครับผมเดี๋ยว อ่านี่ครับผม คืออุด เอ่อรังเสร็จแล้วครับผม แต่มีเมียอยู่ นี่แต่ว่าเมาเมาอยู่ครับผม เริ่มเมาเริ่มเมา เอ้า ตายตายตาย เอาค่อยมาดิ ขาตรงนี้ ตรงนี้หยอดหยอดตรงนี้หลอกค่อยเจ๊งกู ข้ามมาดิ
ยังเลยไม่มี สลบมันเลย
สลับหมดเลย ตัดยากกับผมเพราะว่า อ๋อเดี๋ยว โปรปัญญา กัดซึ่งเลยกับผม อืม อืม
มันสลบนานไหม
สลับ สลับนั่นแต่ว่าเราต้องเอา อันนี้เอาก่อน เดี๋ยวพอตัดเสร็จก็ ใช้สำลี ปกติ โอ้ยนี่ เอาก่อนกันนี่ <laughs> เสียวกับผม สลับมาเลยสลับมาเลย
นั่นแต่นะนั่นนั่น นั่นนั่น
อันนี้
งานในมือนู้ ลายมือกัน
หมู ทำอะไรก่อนนี่ทำอะไรก่อน <laughs> ร่างตัดเตกเราด้วยกับผม
ฝนตกมันผุ
ผลมัน นี่ล็อกเสร็จแล้วแม่ โอ้ยากกับผมโปรมันเป็นซึ่งยางรังเต็กแต่ว่า โอ้ อืม รังเต็กแบบนี้ต้องแคบๆกับผม เดี๋ยวก็ฝืนเร็ว ติดไหนเลย ไม่เป็นยานี่พี่ ไม่ถือว่าคาดพี่กับผม
เตกมันเลย
เต็กมาเลย
อ่ะดูจากตายอัน
มาเลยมาเลย ตอน ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็น ย้อยก้อยงาขี้เกยครับผม
เก็บใส่ศพก่อน
แต่รู้ว่าไม่อืม โอ้รังเต็กเลย
เก็บใส่ศพนะ
แต่ชอบชอบโปรเดี๋ยวแม่มล้นแต่นี่ เนาะ
ตั้งโอนก่อน
อยู่ใส่ที่วะ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่มันล้นมัดตัวเดียว นั่งไปญาติ ไหนเดี๋ยววะ ลงได้ที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้น่าจัง ปึ้ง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  ไอ้ป๊อปถือเอง ปล่อยถือเอง
เอียดรี่
ตรงนี้เลย อืม มันลื่นกับผมเพราะว่า มันโยนแนว เออสัน ไอ้
ขอบสระ
บ่อปลาเป็นครบบ่อน้ำครับผม เอ้า ก่อน ตั้งแต่รังตันตายแตกอะ ตัวมันโอ้เอาอยากจัง
ฟังมันเลย
ไม่ปือแต่ปังนี้ก็ดีมกันแม่จะฝืนเร็ว
มาเดี๋ยวเขาเอาไปตั้งไหน
ป้าตั้งแต่ กกไก่นู้นเลยเดี๋ยว
เด็กมันเหล็กเลยอ่ะ
ไม่ปือ <coughs> ลูกท้ายแล้วมากันเดียว
อันไหน
ลูกบ้าไว้ลูกติ๊กตอกเดี๋ยวบรูท้ายแล้วมากันเดียวครับผม
ไม่ได้ดิ
<laughs> ไปเดี๋ยว สรุปนั่นเกินเดี๋ยว แม่มันตายครับผม ถึงนี้ก็ต้องไปวางว่างเตียวว่า ติดเป็นดินครับผม ไปว่าไงตั้มมาขีด ถึงเมียมันจะได้ พ่อควรมันได้ขั้นคลั่นขึ้น ได้นะครับผม หาไปครับไปครับ